แบกจกแบกจอบแบบเสียม ฟ้าวๆ ลงเถียงไปเคลียร์ควายขี้ เขาบอกว่าอยู่สายสีมีแมงกุดจี่กะย้อนขี้ข่อยหลาย ซุมเจ้าเว้าเป็นตาหน่าย เว้ากันคักหลายว่าข่อยมักขี้ หมู่เจ้าลองเบิ่งแล้วติว่าแมงกุดจี่ รสชาติมันเป็นจั่งใด แบกจกแบกจอบแบบเสียม ฟ้าวตื่นขึ้นมาเมื่อตอนตี 4 ไปบ่ทันเขาสักที มันมักปวดขี้เอาตอนตี 4 ไปโดดฟ้าวใส่เกียร์สี่ ตาลีตาลานมาฮอดสายสี่ สองตาจ้อง
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน มาพ้อกับผมอีกคลิปหนึ่ง บ่าวโอ๋ อินดี้ครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เนาะครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่เป็นโรคเบาหวานครับพ่อแม่พี่น้อง เป็นโรคเบาหวานฟังดีๆ นะครับพ่อแม่พี่น้อง สมุนไพรชนิดนี้จะใช้เพียงแค่เจ็ดต้นครับพ่อแม่พี่น้อง ยับยั้งเบาหวานได้อย่างดี ผมเชื่อว่าพ่อแม่พี่น้องหลายคนเลยครับ รู้จักผักชนิดนี้เป็นอย่างดี สมุนไพรชนิดนี้เป็นอย่างดีครับพ่อแม่พี่น้อง นอกจากมันสิป้องกันโรคกระดูกพรุนแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง มันยังช่วยขับถ่ายได้อีกด้วยครับ เพราะว่าในใบของมันมีใยมาก มีเยื่อใยมาก ช่วยขับถ่ายได้ครับพ่อแม่พี่น้อง แต่มันมีข้อเสียอย่างหนึ่งครับพ่อแม่พี่น้อง ถ้ารับประทาน ถ้ากินติดต่อกันหลายๆ มื้อแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง มันจะเกิดออกซาเลต จากแคลเซียมจะกลายเป็นออกซาเลตครับพ่อแม่พี่น้อง ทำให้ไตวายครับพ่อแม่พี่น้อง หรือไตพิการนั่นเองครับพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่ามันกลับกันเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง ถ้าเรากินเพียงนิดหน่อย มันจะช่วยบำรุงธาตุครับพ่อแม่พี่น้อง ช่วยขับเสมหะนะครับพ่อแม่พี่น้อง แต่ถ้ารับประทานเยอะกินเยอะ มันจะทำให้เกิดออกซาเลตหรือไตพิการนั่นเองครับพ่อแม่พี่น้อง เพราะฉะนั้นวิธีแก้มีจั่งใดครับพ่อแม่พี่น้อง วิธีแก้เราควรดื่มน้ำตามมากๆ ให้ขับออกทางปัสสาวะนั่นเองครับพ่อแม่พี่น้อง ก่อนที่เฮาสิไปดูวิธีเฮ็ดวิธีทำกันว่า เขาใช้ต้นของมันทั้งต้นเนี่ยครับ เฮ็ดจั่งใดจั่งสิแก้โรคเบาหวานได้ครับพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเราไปดูก่อนเลยว่ามันมีสรรพคุณอะไรบ้างในต้นสมุนไพรชนิดนี้ครับพ่อแม่พี่น้อง ไปเบิ่งกันเลยครับ สมุนไพรชนิดนี้ก็คือใบชะพลูนั่นเองครับพ่อแม่พี่น้องครับ นอกจากมันจะช่วยแก้ธาตุพิการครับ ช่วยบำรุงธาตุพิการครับพ่อแม่พี่น้อง ช่วยบำรุงกระดูกและฟันครับ ป้องกันโรคกระดูกพรุนครับ เอาใบมันเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง เนี่ย เดี๋ยวสิเฮาไปเบิ่งลำต้นมันก่อนครับพ่อแม่พี่น้อง เต็มเลยครับพ่อแม่พี่น้อง สาบลาบเลยพ่อแม่ครับ สองข้างทางเลย มีแต่ใบชะพลูเลยนะครับ เบิ่งจิล่ะ เต็มอายะเลยครับพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งจิล่ะ เต็มเลยครับ เป็นดงเลยครับพ่อแม่พี่น้อง เฮามาเฮ็ดทำความรู้จักต้นมันก่อนครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับผลของมันครับนี่ อันนี้ผลของมันเด้อครับ ผลของมันครับพ่อแม่พี่น้อง ผลของมัน ต้นของมันครับ ลำต้นของมันเป็นลักษณะจังซี่เด้อครับพ่อแม่พี่น้อง หรือภาคอีสานเฮาสิเอิ้นว่าผักอีเลิศครับพ่อแม่พี่น้อง ใส่ไปกินกับลาบเป็นประจำครับพ่อแม่พี่น้อง นี่เด้อ ใบชะพลูครับพ่อแม่พี่น้อง ผู้ใดบ่เคยเห็นต้นมันแหน่ ใบชะพลูครับพ่อแม่พี่น้อง สรรพคุณของมันเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง <coughs> เดี๋ยวผมสิบรรยายให้ฟังเด้อครับเด้อ เฮาทำความรู้จักลำต้นของมันก่อนครับพ่อแม่พี่น้อง ทางภาคอีสานเฮานี่จะเรียกว่าใบชะพลูหรือพลูป่าครับพ่อแม่พี่น้อง เนี่ยครับ ทางภาคอีสานเฮานะ สิเอิ้นว่าใบพลูป่าหรือชะพลูหรือผักอีเลิศครับพ่อแม่พี่น้อง ผักพลูนก พลูลิง ปูลิง ปูลิงนก ผักพลูนกครับพ่อแม่พี่น้อง แถวภาคเหนือเขาสิเอิ้นว่าผักแคครับพ่อแม่พี่น้อง ผักอีเลิศ ผักนางเลิศครับ ภาคอีสานเฮาก็ชาพลูครับ แถวภาคกลางกับนมลา หรือภาคใต้เรียกว่านมลานั่นเองครับพ่อแม่พี่น้อง นี่แหละครับ ต้นลักษณะมันเป็นจังซี่ครับพ่อแม่พี่น้อง แต่ให้จำไว้อย่างหนึ่งเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง อย่ากินดน ถ้ากินนานๆ เป็นเวลาติดต่อกัน จากแคลเซียมมันจะกลายเป็นออกซาเลต ทำให้ไตวายหรือไตพิการนั่นเองครับพ่อแม่พี่น้อง วิธีแก้ควรดื่มน้ำตามมากๆ ครับพ่อแม่พี่น้อง ดื่มน้ำหลายๆ ครับพ่อแม่พี่น้อง กินน้ำหลายๆ ให้มันขับออกทางปัสสาวะครับพ่อแม่พี่น้อง อ่ะ บัดนี้เฮามาเบิ่งว่ามันแก้โรคอีหยังกันแน่ครับพ่อแม่พี่น้อง หลายคนควรสิฮู้จักดีนะครับ สำหรับต้นพลูนี่ครับพ่อแม่พี่น้อง สรรพคุณของมันนะครับพ่อแม่พี่น้อง ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระครับพ่อแม่พี่น้อง ใส่ใบมันเด้อครับ ใบมันเด้อ ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยให้เจริญอาหารครับ สำหรับใบมันนะ ช่วยให้เจริญอาหารครับพ่อแม่พี่น้อง ช่วยให้สายตามองชัดขึ้น ป้องกันโรคตาบอดตอนกลางคืนครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับไผที่กินเข้าไปแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้อง นอกจากกินเข้าไปแล้วจะช่วยให้ตามองชัดแจ๋ว ป้องกันโรคตาบอดตอนกลางคืนได้อีกด้วยครับพ่อแม่พี่น้อง ช่วยยับยั้งเซลล์มะเร็งครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับใบมันนะครับ ช่วยยับยั้งเซลล์มะเร็งไม่ให้ก่อเกิดเซลล์มะเร็งขึ้นมานั่นเองครับพ่อแม่พี่น้อง ช่วยรักษาโรคเบาหวาน เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังครับ เดี๋ยวจะอธิบายวิธีเฮ็ดวิธีทำให้ฟังว่ารักษาโรคเบาหวานมันรักษาแบบไหน และใช้ปริมาณกี่ต้นครับพ่อแม่พี่น้อง จะต้องทำอย่างไรถึงยับยั้งเบาหวานได้ครับพ่อแม่พี่น้อง <coughs> ช่วยบำรุงแก้ธาตุพิการครับ อันนี้ใส่รากมันเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง ใช้รากมันนะ เดี๋ยวผมจะถอนให้เบิ่งรากมันเป็นลักษณะจังไดครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ใช้รากมันอย่างนี้เลยครับ นี่รากมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับ นี่รากมันเป็นลักษณะจังซี่เลยครับ นี่รากมันครับ อันนี้ต้นมัน นี่รากมัน ใช้รากมันอย่างเดียวนะครับพ่อแม่พี่น้อง แก้ธาตุพิการรากมันนะครับพ่อแม่พี่น้อง ช่วยบำรุงกระดูกและฟัน ป้องกันโรคกระดูกพรุนครับพ่อแม่พี่น้อง ใช้ใบมันเด้อครับ สำหรับป้องกันโรคกระดูกพรุนและบำรุงฟัน แก้ปวดฟันนี่ใช้ใบมันนะครับพ่อแม่พี่น้อง ช่วยให้เสมหะงวด ใช้ดอกและรากครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ดอกมันครับผม ดอกและรากมันนะ นี่ใช้ดอกมันครับ ดอกและรากครับ ช่วยขับเสมหะทางอุจจาระครับ ใส่รากมันเด้อ ขับเสมหะทางอุจจาระครับพ่อแม่พี่น้อง ขับเสมหะบริเวณอกคอ ใบ ราก ลำต้นของมันครับพ่อแม่พี่น้อง ช่วยในการขับถ่ายเพราะมีเส้นใยปริมาณมากครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับใบมันครับ เนี่ยใบมันครับผม คันเฮาบี้ออกไปปุ๊บมันจะเป็นเส้นใหญ่ๆ เส้นใยมันครับพ่อแม่พี่น้อง ช่วยให้ขับถ่ายออกนะครับพ่อแม่พี่น้อง แก้บิดใช้ราก 1 กำมือหรือครึ่งกำมือครับ ผลประมาณ 3 หยิบมือครับ ต้มน้ำ 2 ถ้วยแก้ว แล้วนำมาดื่มครั้งละ 1 ส่วนครับ ต่อ 4 ถ้วยแก้วครับ ใส่รากมันเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับแก้อาการโรคบิดนะครับพ่อแม่พี่น้อง ช่วยแก้อาการท้องอืด ท้องเฟ้อ จุกเสียดแน่นครับผม จุกเสียดแน่นท้อง ด้วยการใช้ลำต้น 1 กำมือครับผม นำมาต้มน้ำ 2 ถ้วยแก้วครับพ่อแม่พี่น้อง หรือใช้รากครับพ่อแม่พี่น้อง รับประทานครั้งละ 1 ส่วน 4 ถ้วยแก้วครับพ่อแม่พี่น้อง รากทั้งต้นนะครับพ่อแม่พี่น้อง รากหรือต้นครับพ่อแม่พี่น้อง ช่วยขับลมในลำไส้ครับพ่อแม่พี่น้อง ใช้ใบมันเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง ช่วยบำรุงธาตุของสตรีนั่นเองครับพ่อแม่พี่น้อง บำรุงเลือดสำหรับสตรีที่ว่าเลือดมาบ่ปกติ หรือว่าอีหยังก็แล้วแต่ครับพ่อแม่พี่น้อง มันซ่อยบำรุงได้อย่างดีครับพ่อแม่พี่น้อง เมนูใบชะพลูครับพ่อแม่พี่น้อง หลายคนก็ต้อง อันดับต้นๆของเราเลยนี่ แถวภาคอีสานของเฮาเลยนี่ มักจะแกงหอยขมครับพ่อแม่พี่น้อง เมนูของมันนี่ที่เฮ็ดได้โดยตรงเลยเนี่ยก็มีเมนูใบชะพลูครับ แกงคั่วครับ ไก่ใบชะพลู แกงคั่วหอยขมใบชะพลู หมูห่อใบชะพลู ไข่น้ำใบชะพลู ยำตะไคร้ใบชะพลูครับพ่อแม่พี่น้อง บัดนี้เฮาฮู้จักสรรพคุณของมันหมดแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง มันอีกหลายสรรพคุณครับพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวผมสิมาอธิบายให้ฟังทีหลังครับพ่อแม่พี่น้อง นอกจากนั้นแล้วเนี่ยใบของมันเนี่ยครับพ่อแม่พี่น้อง ใบของมัน ยังเอาไปลนไฟมาประคบสำหรับคนกระดูกเคล็ดหรือบวมฟกช้ำได้อีกด้วยครับพ่อแม่พี่น้อง อ่ะ เราไปดูวิธีเฮ็ดวิธีทำสำหรับคนที่เป็นโรคเบาหวานเลยว่าต้องทำยังไง ต้องใช้ประมาณกี่ต้น และต้องทำอย่างไรถึงจะยับยั้งโรคเบาหวานได้ครับพ่อแม่พี่น้อง ไปเบิ่งกันเลยครับ เป็นยังไงครับพ่อแม่พี่น้อง ฟังสรรพคุณแล้วสรรพคุณมีอะไรบ้าง จำให้ดีๆนะครับ แต่มื้อนี้ผมสิมาอธิบายข้อหลักๆ ที่มักจะใช้ได้ผลครับพ่อแม่พี่น้อง เพราะสรรพคุณของสมุนไพรแต่ละตัวมันสิมีสรรพคุณเด่นๆของมันอยู่หนึ่งตัวครับพ่อแม่พี่น้อง นอกจากปวดแข้วปวดแอวฟกช้ำแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง มันยังแก้โรคเบาหวานได้อีกด้วยครับพ่อแม่พี่น้องครับ ให้เฮาเนี่ยใส่ต้นชะพลูเจ็ดต้นครับพ่อแม่พี่น้อง ฟังดีๆนะครับ ผมสิอธิบายรอบเดียวนะครับนะ ให้เราใช้ต้นชะพลูเจ็ดต้นครับพ่อแม่พี่น้อง ใส่ทั้งดอกทั้งบากทั้งใบ ทั้งรากของมัน ทั้งใบทั้งผลอิหยังหมดเลยครับพ่อแม่พี่น้อง จำนวนเจ็ดต้นครับพ่อแม่พี่น้อง เจ็ดต้นนะครับ เจ็ดต้นเด้อ ล้างน้ำให้สะอาด แล้วเอาไปต้มน้ำ ใส่น้ำพอท่วม พอท่วมครับผม ยามเฮาหั่นๆๆๆ กดเข้าไปในหม้อแล้ว เฮาก็กดมันใส่น้ำพอท่วมครับพ่อแม่พี่น้อง เฮาต้มอยู่ประมาณพักใหญ่ๆครับพ่อแม่พี่น้อง ไม่ต้องจำกัดนาทีก็ได้ครับพ่อแม่พี่น้อง 10 นาที 15 นาที ต้มพักใหญ่ๆ แล้วเราก็วางลงให้มันเย็น เอามาชงกินเป็นชา เอามาดื่มกินเป็นชาครับพ่อแม่พี่น้อง ส่ำนี้ก็ช่วยยับยั้งได้ยาวแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง ช่วยยับยั้งโรคเบาหวานได้อย่างดีครับพ่อแม่พี่น้อง นอกจากใบมะยม 1 กำมือ ใบเตย 1 กำมือครับพ่อแม่พี่น้อง กาฝากมะม่วง 1 กำมือที่ยับยั้งโรคเบาหวานได้อย่างดี บางคนถึงกับหายขาดครับพ่อแม่พี่น้อง บางคนถึงกับหายขาดเลยนะ ใบมะยม 1 กำมือ กาฝากมะม่วง 1 กำมือ ใบเตย 1 กำมือ ซอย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 ให้เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย แล้วก็ไปตากแดดให้แห้ง แล้วก็เอามาชงกินเป็นชาครับพ่อแม่พี่น้อง ใบชะพลูก็คือกัน ต้นชะพลูก็เหมือนกัน เราเอาไปต้ม แล้วเอามาชงกินเป็นชาครับพ่อแม่พี่น้อง กินเป็นชาเลย บ่ต้องกะว่ามื้อหนึ่งสิกินจักแก้ว สิกินจักขวดครับพ่อแม่พี่น้อง กินเป็นชาไปเลยครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ผมก็มีเคล็ดลับเคล็ดน้อยมาฝากพ่อแม่พี่น้องส่ำนี้แหละครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ผมอาจสิพากย์บ่เก่งเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าผมกลับลงมาจากภาคใต้ พานักร้องไปทัวร์คอนเสิร์ต แล้วก็เมื่อยแฮงครับพ่อแม่พี่น้อง เมื่อยแฮงครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคนที่สั่งชงละอามานะครับ มีพระครูอยู่ท่านหนึ่งครับพ่อแม่พี่น้อง รถได้เกิดอุบัติเหตุนะครับพ่อแม่พี่น้อง ผมก็เดินเรื่องให้อยู่ครับพ่อแม่พี่น้อง รถได้เกิดอุบัติเหตุที่นี่เขาก็เคลม เขาเคลมค่าเสียหายให้อยู่ครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับสมุนไพรที่ผมส่งไปนะครับเนาะ ไปรษณีย์ ถึงกับเสียชีวิตเลยนะครับพ่อแม่พี่น้อง เขาก็เคลมค่าเสียหายมาให้ครับพ่อแม่พี่น้อง รับรองผมส่งแน่นอนครับผมพ่อแม่พี่น้อง แฮ่งเป็นพระ ผมแฮ่งบ่กล้าหลอกครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับวันนี้ผมก็มีเคล็ดลับเคล็ดน้อยมาฝากพ่อแม่พี่น้องส่ำนี้ครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เข้ามาชม ถูกหวยรวยเบอร์ ปราศจากโรคภัยโควิด สวัสดีครับ
แบกจกแบกจอบแบบเสียม ฟ้าวๆ ลงเถียงไปเคลียร์ควายขี้ เขาบอกว่าอยู่สายสีมีแมงกุจีกะย้อนขี้ควายหลาย ซุมเจ้าเว้าเป็นตาหน่าย เว้ากันคักหลายว่าข้อยมักขี้ ผู้เจ้าลองเบิ่งแล้วติว่าแมงกุจี รสชาติมันเป็นจั่งใด แบกจกแบกจอบแบบเสียม ฟ้าวตื่นขึ้นมาเมื่อตอนตี 4 ไปบ่ทันเขาสักที มันมักปวดขี้เอาตอนตี 4 ไปโดดฟ้าวใส่เกียร์สี่ ตาลีตาลานมาฮอดสายสี่ สองตาจ้อง
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน มาพ้อกับผมอีกคลิปหนึ่ง บ่าวโอ๋ อินดี้ครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เนาะครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่เป็นโรคเบาหวานครับพ่อแม่พี่น้อง เป็นโรคเบาหวานฟังดีๆ นะครับพ่อแม่พี่น้อง สมุนไพรชนิดนี้จะใช้เพียงแค่เจ็ดต้นครับพ่อแม่พี่น้อง ยับยั้งเบาหวานได้อย่างดี ผมเชื่อว่าพ่อแม่พี่น้องหลายคนเลยครับ รู้จักผักชนิดนี้เป็นอย่างดี สมุนไพรชนิดนี้เป็นอย่างดีครับพ่อแม่พี่น้อง นอกจากมันสิป้องกันโรคกระดูกพรุนแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง มันยังช่วยขับถ่ายได้อีกด้วยครับ เพราะว่าในใบของมันมีใยมาก มีเยื่อใยมาก ช่วยขับถ่ายได้ครับพ่อแม่พี่น้อง แต่มันมีข้อเสียอย่างหนึ่งครับพ่อแม่พี่น้อง ถ้ารับประทาน ถ้ากินติดต่อกันหลายๆ มื้อแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง มันจะเกิดออกซาเลต จากแคลเซียมจะกลายเป็นออกซาเลตครับพ่อแม่พี่น้อง ทำให้ไตวายครับพ่อแม่พี่น้อง หรือไตพิการนั่นเองครับพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่ามันกลับกันเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง ถ้าเรากินเพียงนิดหน่อย มันจะช่วยบำรุงธาตุครับพ่อแม่พี่น้อง ช่วยขับเสมหะนะครับพ่อแม่พี่น้อง แต่ถ้ารับประทานเยอะกินเยอะ มันจะทำให้เกิดออกซาเลตหรือไตพิการนั่นเองครับพ่อแม่พี่น้อง เพราะฉะนั้นวิธีแก้มีจั่งใดครับพ่อแม่พี่น้อง วิธีแก้เราควรดื่มน้ำตามมากๆ ให้ขับออกทางปัสสาวะนั่นเองครับพ่อแม่พี่น้อง ก่อนที่เฮาสิไปดูวิธีเฮ็ดวิธีทำกันว่า เขาใช้ต้นของมันทั้งต้นเนี่ยครับ เฮ็ดจั่งใดจั่งสิแก้โรคเบาหวานได้ครับพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเราไปดูก่อนเลยว่ามันมีสรรพคุณอะไรบ้างในต้นสมุนไพรชนิดนี้ครับพ่อแม่พี่น้อง ไปเบิ่งกันเลยครับ สมุนไพรชนิดนี้ก็คือใบชะพลูนั่นเองครับพ่อแม่พี่น้องครับ นอกจากมันจะช่วยแก้ธาตุพิการครับ ช่วยบำรุงธาตุพิการครับพ่อแม่พี่น้อง ช่วยบำรุงกระดูกและฟันครับ ป้องกันโรคกระดูกพรุนครับ เอาใบมันเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวสิเฮาไปเบิ่งลำต้นมันก่อนครับพ่อแม่พี่น้อง พุ้นเต็มเลยครับพ่อแม่พี่น้อง สาบลาบเลยเบิ่งนี่ครับ สองข้างทางเลย มีแต่ใบชะพลูเลยนะครับ เบิ่งจิล่ะ เต็มอายะเลยครับพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งจิล่ะ เต็มเลยครับ เป็นดงเลยครับพ่อแม่พี่น้อง เฮามาเฮ็ดทำความรู้จักต้นมันก่อนครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับผลของมันครับนี่ อันนี้ผลของมันเด้อครับ ผลของมันครับพ่อแม่พี่น้อง ผลของมัน ต้นของมันครับ ลำต้นของมันเป็นลักษณะจังซี่เด้อครับพ่อแม่พี่น้อง หรือภาคอีสานเฮาสิเอิ้นว่าผักอีเลิศครับพ่อแม่พี่น้อง ใส่ไปกินกับลาบเป็นประจำครับพ่อแม่พี่น้อง นี่เด้อ ใบชะพลูครับพ่อแม่พี่น้อง ผู้ใดบ่เคยเห็นต้นมันแหน่ ใบชะพลูครับพ่อแม่พี่น้อง สรรพคุณของมันเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง <coughs> เดี๋ยวผมสิบรรยายให้ฟังเด้อครับเด้อ เฮาทำความรู้จักลำต้นของมันก่อนครับพ่อแม่พี่น้อง ทางภาคอีสานเฮานี่จะเรียกว่าใบชะพลูหรือพลูป่าครับพ่อแม่พี่น้อง เนี่ยครับ ทางภาคอีสานเฮานะสิเอิ้นว่าใบพลูป่าหรือชะพลูหรือผักอีเลิศครับพ่อแม่พี่น้อง ผักพลูนก พลูลิง ปูลิง ปูลิงนก ผักพลูนกครับพ่อแม่พี่น้อง แถวภาคเหนือเขาสิเอิ้นว่าผักแคครับพ่อแม่พี่น้อง ผักอีเลิศ ผักนางเลิศครับ ภาคอีสานเฮาก็ชาพลูครับ แถวภาคกลางกับนมลา หรือภาคใต้เรียกว่านมลานั่นเองครับพ่อแม่พี่น้อง นี่แหละครับ ต้นลักษณะมันเป็นจังซี่ครับพ่อแม่พี่น้อง แต่ให้จำไว้อย่างหนึ่งเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง อย่ากินดน ถ้ากินนานๆ เป็นเวลาติดต่อกัน จากแคลเซียมมันจะกลายเป็นออกซาเลต ทำให้ไตวายหรือไตพิการนั่นเองครับพ่อแม่พี่น้อง วิธีแก้ควรดื่มน้ำตามมากๆ ครับพ่อแม่พี่น้อง ดื่มน้ำหลายๆ ครับพ่อแม่พี่น้อง กินน้ำหลายๆ ให้มันขับออกทางปัสสาวะครับพ่อแม่พี่น้อง อ่ะ บัดนี้เฮามาเบิ่งว่ามันแก้โรคอีหยังกันแน่ครับพ่อแม่พี่น้อง หลายคนควรสิฮู้จักดีนะครับ สำหรับต้นพลูนี่ครับพ่อแม่พี่น้อง สรรพคุณของมันนะครับพ่อแม่พี่น้อง ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระครับพ่อแม่พี่น้อง ใส่ใบมันเด้อครับ ใบมันเด้อ ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยให้เจริญอาหารครับ สำหรับใบมันนะ ช่วยให้เจริญอาหารครับพ่อแม่พี่น้อง ช่วยให้สายตามองชัดขึ้น ป้องกันโรคตาบอดตอนกลางคืนครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับไผที่กินเข้าไปแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้อง นอกจากกินเข้าไปแล้วจะช่วยให้ตามองชัดแจ๋ว ป้องกันโรคตาบอดตอนกลางคืนได้อีกด้วยครับพ่อแม่พี่น้อง ช่วยยับยั้งเซลล์มะเร็งครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับใบมันนะครับ ช่วยยับยั้งเซลล์มะเร็งไม่ให้ก่อเกิดเซลล์มะเร็งขึ้นมานั่นเองครับพ่อแม่พี่น้อง ช่วยรักษาโรคเบาหวาน เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังครับ เดี๋ยวจะอธิบายวิธีเฮ็ดวิธีทำให้ฟังว่ารักษาโรคเบาหวานมันรักษาแบบไหน และใช้ปริมาณกี่ต้นครับพ่อแม่พี่น้อง จะต้องทำอย่างไรถึงยับยั้งเบาหวานได้ครับพ่อแม่พี่น้อง <coughs> ช่วยบำรุงแก้ธาตุพิการครับ อันนี้ใส่รากมันเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง ใช้รากมันนะ เดี๋ยวผมจะถอนให้เบิ่งรากมันเป็นลักษณะจังไดครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ใช้รากมันอย่างนี้เลยครับ นี่รากมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับ นี่รากมันเป็นลักษณะจังซี่เลยครับ นี่รากมันครับ อันนี้ต้นมัน นี่รากมัน ใช้รากมันอย่างเดียวนะครับพ่อแม่พี่น้อง แก้ธาตุพิการรากมันนะครับพ่อแม่พี่น้อง ช่วยบำรุงกระดูกและฟัน ป้องกันโรคกระดูกพรุนครับพ่อแม่พี่น้อง ใช้ใบมันเด้อครับ สำหรับป้องกันโรคกระดูกพรุนและบำรุงฟัน แก้ปวดฟันนี่ใช้ใบมันนะครับพ่อแม่พี่น้อง ช่วยให้เสมหะงวด ใช้ดอกและรากครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ดอกมันครับผม ดอกและรากมันนะ นี่ใช้ดอกมันครับ ดอกและรากครับ ช่วยขับเสมหะทางอุจจาระครับ ใส่รากมันเด้อ ขับเสมหะทางอุจจาระครับพ่อแม่พี่น้อง ขับเสมหะบริเวณอกคอ ใบ ราก ลำต้นของมันครับพ่อแม่พี่น้อง ช่วยในการขับถ่ายเพราะมีเส้นใยปริมาณมากครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับใบมันครับ เนี่ยใบมันครับผม คันเฮาบี้ออกไปปุ๊บมันจะเป็นเส้นใหญ่ๆ เส้นใยมันครับพ่อแม่พี่น้อง ช่วยให้ขับถ่ายออกนะครับพ่อแม่พี่น้อง แก้บิดใช้ราก 1 กำมือหรือครึ่งกำมือครับ ผลประมาณ 3 หยิบมือครับ ต้มน้ำ 2 ถ้วยแก้ว แล้วนำมาดื่มครั้งละ 1 ส่วนครับ ต่อ 4 ถ้วยแก้วครับ ใส่รากมันเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับแก้อาการโรคบิดนะครับพ่อแม่พี่น้อง ช่วยแก้อาการท้องอืด ท้องเฟ้อ จุกเสียดแน่นครับผม จุกเสียดแน่นท้อง ด้วยการใช้ลำต้น 1 กำมือครับผม นำมาต้มน้ำ 2 ถ้วยแก้วครับพ่อแม่พี่น้อง หรือใช้รากครับพ่อแม่พี่น้อง รับประทานครั้งละ 1 ส่วน 4 ถ้วยแก้วครับพ่อแม่พี่น้อง รากทั้งต้นนะครับพ่อแม่พี่น้อง รากหรือต้นครับพ่อแม่พี่น้อง ช่วยขับลมในลำไส้ครับพ่อแม่พี่น้อง ใช้ใบมันเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง ช่วยบำรุงธาตุของสตรีนั่นเองครับพ่อแม่พี่น้อง บำรุงเลือดสำหรับสตรีที่ว่าเลือดมาบ่ปกติ หรือว่าอีหยังก็แล้วแต่ครับพ่อแม่พี่น้อง มันซ่อยบำรุงได้อย่างดีครับพ่อแม่พี่น้อง เมนูใบชะพลูครับพ่อแม่พี่น้อง หลายคนก็ต้อง อันดับต้นๆของเราเลยนี่ แถวภาคอีสานของเฮาเลยนี่ มักจะแกงหอยขมครับพ่อแม่พี่น้อง เมนูของมันนี่ที่เฮ็ดได้โดยตรงเลยเนี่ยก็มีเมนูใบชะพลูครับ แกงคั่วครับ ไก่ใบชะพลู แกงคั่วหอยขมใบชะพลู หมูห่อใบชะพลู ไข่น้ำใบชะพลู ยำตะไคร้ใบชะพลูครับพ่อแม่พี่น้อง บัดนี้เฮาฮู้จักสรรพคุณของมันหมดแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง มันอีกหลายสรรพคุณครับพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวผมสิมาอธิบายให้ฟังทีหลังครับพ่อแม่พี่น้อง นอกจากนั้นแล้วเนี่ยใบของมันเนี่ยครับพ่อแม่พี่น้อง ใบของมัน ยังเอาไปลนไฟมาประคบสำหรับคนกระดูกเคล็ดหรือบวมฟกช้ำได้อีกด้วยครับพ่อแม่พี่น้อง อ่ะ เราไปดูวิธีเฮ็ดวิธีทำสำหรับคนที่เป็นโรคเบาหวานเลยว่าต้องทำยังไง ต้องใช้ประมาณกี่ต้น และต้องทำอย่างไรถึงจะยับยั้งโรคเบาหวานได้ครับพ่อแม่พี่น้อง ไปเบิ่งกันเลยครับ เป็นจั่งใดครับพ่อแม่พี่น้อง ฟังสรรพคุณแล้วสรรพคุณมีอะไรบ้าง จำให้ดีๆนะครับ แต่มื้อนี้ผมสิมาอธิบายข้อหลักๆ ที่มักจะใช้ได้ผลครับพ่อแม่พี่น้อง เพราะสรรพคุณของสมุนไพรแต่ละตัวมันสิมีสรรพคุณเด่นๆของมันอยู่หนึ่งตัวครับพ่อแม่พี่น้อง นอกจากปวดแข้วปวดแอวฟกช้ำแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง มันยังแก้โรคเบาหวานได้อีกด้วยครับพ่อแม่พี่น้องครับ ให้เฮาเนี่ยใส่ต้นชะพลูเจ็ดต้นครับพ่อแม่พี่น้อง ฟังดีๆนะครับ ผมสิอธิบายรอบเดียวนะครับนะ ให้เราใช้ต้นชะพลูเจ็ดต้นครับพ่อแม่พี่น้อง ใส่ทั้งดอกทั้งบากทั้งใบ ทั้งรากของมัน ทั้งใบทั้งผลอิหยังหมดเลยครับพ่อแม่พี่น้อง จำนวนเจ็ดต้นครับพ่อแม่พี่น้อง เจ็ดต้นนะครับ เจ็ดต้นเด้อ ล้างน้ำให้สะอาด แล้วเอาไปต้มน้ำ ใส่น้ำพอท่วม พอท่วมครับผม ยามเฮาหั่นๆๆๆ กดเข้าไปในหม้อแล้ว เฮาก็กดมันใส่น้ำพอท่วมครับพ่อแม่พี่น้อง เฮาต้มอยู่ประมาณพักใหญ่ๆครับพ่อแม่พี่น้อง ไม่ต้องจำกัดนาทีก็ได้ครับพ่อแม่พี่น้อง 10 นาที 15 นาที ต้มพักใหญ่ๆ แล้วเราก็วางลงให้มันเย็น เอามาชงกินเป็นชา เอามาดื่มกินเป็นชาครับพ่อแม่พี่น้อง ส่ำนี้ก็ช่วยยับยั้งได้ยาวแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง ช่วยยับยั้งโรคเบาหวานได้อย่างดีครับพ่อแม่พี่น้อง นอกจากใบมะยม 1 กำมือ ใบเตย 1 กำมือครับพ่อแม่พี่น้อง กาฝากมะม่วง 1 กำมือที่ยับยั้งโรคเบาหวานได้อย่างดี บางคนถึงกับหายขาดครับพ่อแม่พี่น้อง บางคนถึงกับหายขาดเลยนะ ใบมะยม 1 กำมือ กาฝากมะม่วง 1 กำมือ ใบเตย 1 กำมือ ซอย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 ให้เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย แล้วก็ไปตากแดดให้แห้ง แล้วก็เอามาชงกินเป็นชาครับพ่อแม่พี่น้อง ใบชะพลูก็คือกัน ต้นชะพลูก็เหมือนกัน เราเอาไปต้ม แล้วเอามาชงกินเป็นชาครับพ่อแม่พี่น้อง กินเป็นชาเลย บ่ต้องกะว่ามื้อหนึ่งสิกินจักแก้ว สิกินจักขวดครับพ่อแม่พี่น้อง กินเป็นชาไปเลยครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ผมก็มีเคล็ดลับเคล็ดน้อยมาฝากพ่อแม่พี่น้องส่ำนี้แหละครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ผมอาจสิพากย์บ่เก่งเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าผมกลับลงมาจากภาคใต้ พานักร้องไปทัวร์คอนเสิร์ต แล้วก็เมื่อยแฮงครับพ่อแม่พี่น้อง เมื่อยแฮงครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคนที่สั่งชองละอามานะครับ มีพระครูอยู่ท่านหนึ่งครับพ่อแม่พี่น้อง รถได้เกิดอุบัติเหตุนะครับพ่อแม่พี่น้อง ผมก็เดินเรื่องให้อยู่ครับพ่อแม่พี่น้อง รถได้เกิดอุบัติเหตุที่นี่เขาก็เคลม เขาเคลมค่าเสียหายให้อยู่ครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับสมุนไพรที่ผมส่งไปนะครับเนาะ ไปรษณีย์ถึงกับเสียชีวิตเลยนะครับพ่อแม่พี่น้อง เขาก็เคลมค่าเสียหายมาให้ครับพ่อแม่พี่น้อง รับรองผมส่งแน่นอนครับผมพ่อแม่พี่น้อง แฮ่งเป็นพระ ผมแฮ่งบ่กล้าหลอกครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับวันนี้ผมก็มีเคล็ดลับเคล็ดน้อยมาฝากพ่อแม่พี่น้องส่ำนี้ครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เข้ามาชม ถูกหวยรวยเบอร์ ปราศจากโรคภัยโควิด สวัสดีครับ